ความปกติ ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ ไม่มีธรรมอื่น ที่รวมเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เข้ามาเบียดเบียน เปลี่ยนธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรม กิเลสโลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่สามารถ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเดินทางในแกนกลางเส้นทางสายกลาง เพื่อรุกเข้าหาธรรมกิเลส ให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด พัฒนา ธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้สมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ได้ถึง วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม เพื่อพัฒนา ปรับปรุง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นปกติ สามารถที่จะดำรงธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เพิ่มจำนวนปริมาณ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้หนาแน่น ในท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม อัพยากตาธรรมมา คืบหน้า เพิ่มมากขึ้น ได้สมบัติที่เป็นธรรมเป็นธาตุใหม่ๆประกอบเป็นนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรักษาสภาวะปกติ ไม่ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กับกระแสธรรมกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ โครงสร้างที่เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นโครงสร้าง ของกิเลสของ การทำร้ายทำลาย แต่ละท่อธาตุธรรม จากธรรมกิเลส ที่ผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส ได้ตั้งไว้ ท่อทานธรรมที่เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สังเกตอย่างละเอียด รักษาสภาวะปกติ จาก ธรรมกิเลสที่ ทำให้เกิดสภาวะผิดปกติ ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่ทำให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เสื่อมจาก ปกติที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ถูกทำกิเลส เปลี่ยน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบ เพื่อไปสร้างเป็นนิพพาน ของธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สภาวะผิดปกติ ที่รับรู้ ถึงการเกิด แก่ เจ็บตาย แบบที่ ผู้รู้ ท่านได้สังเกตความผิดปกติ ที่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย จากการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ของธรรมกิเลส ผู้รู้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนธรรมกิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของท่อฐานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นวงจร เกิดแก่เจ็บตาย ไปตามการสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการของธรรมกิเลส ให้เปลี่ยน เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ไม่ให้มีแก่ ไม่ให้มีเจ็บไม่ให้มีตาย ให้เกิดเป็น ลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้นำเป็นต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำตัวเอง นำผู้อื่น ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หยุดผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส หยุดโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นธรรมกิเลสบังคับให้เกิด แก่เจ็บตาย ตามกระแสธรรมของกิเลส โลภโกรธหลง โดยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำงานดึงดูดบ่อเกิด เปลี่ยนธรรมทั้งหมด เปลี่ยนธรรมกิเลส โลภโกรธหลงเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา สร้างเลี้ยงรักษา ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในสภาวะปกติ อยู่ในสภาวะรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริง BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรวบรวมธรรมรวบรวมธาตุทั้งหมด ให้เป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรครอบคลุมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ เกิดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยการศรัทธาเลื่อมใสพึ่งระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป เชิญพวกเราทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจ้ะ